สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องโบของเชียงตุงอีกแล้วนะคะ โอ้เอาอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ มีดเขียงอะไรมาต่างๆนะคะ ลองเดาดูว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวน้องของจะให้ดูใกล้ๆกันนะคะ เมนูวันนี้ก็จะอร่อยแน่นอนเลยนะคะ นี่คืออะไรอ่ะ เห็นไหม <laughs> ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ นี่นะคะคือแบบเป็นหอยทั้งนั้นเลยนะคะ มันยังเกาะกับอ่า ฝั่งแบบนี้อยู่เลยนะคะ เราแช่ไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ มีเยอะมากนะคะ เราก็จะเอาไปทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเรา ยกขึ้นดูหน่อย นี่ หน้าตาหอย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หอย อันนี้เป็นหอยใช่ปะ
หอยอี
หอยอีอันหอยอันใส่เมียวนี่อันทำเมียวกับใช่อินจ้ะหอยซาทำเมียวนะ
อืม นั่นเป็นหอยเป้าอะเขา
หอยเป้าอันนั้นตัวใหญ่ก่ะ
ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
อ๋ออันนี้หอยอีอันนี้คือหอยอีนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าตัวมันจะใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะ ก็จะเรียกว่าหอย หอยเป้า
อืมหอยเป้าใหญ่ด้วยนี่
นะคะ ก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาจะเรียกว่าอะไรนะคะ ก็วิธี แกะหน้าหอย <laughs> ยากมากเลยอ่ะ มันมันอ่ามันจมเข้าไปแล้วอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนตัว เอาตัวที่มันแบบออกมาข้างนอกมันจะได้ง่ายหน่อยนะคะ นี่นะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ก็เอาออกแบบนี้ทุกๆตัวนะคะ ตัวนี้ก็ไล่ไปประมาณนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะ ทำให้เยอะๆแล้วก็มาสับอ่า ตรงนี้ออกนะคะ สับๆออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไว้จุกเนาะนะคะ คือหันไหมหันไหมอู้อู้ เข้ามาเนี่ย หัน ไปได้เนี่ย อ่านี่นะคะเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อ่าอะไรนะเขาเรียกว่า
หอยจุ๊บ
หอยหอยจุก <laughs> ก็เราตัดทิ้งแล้วนะคะ ที่แบบแหลมๆออกมาเนาะเราตัดแล้วนะคะเราก็จะเอาไปล้างนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ คือว่ามันมืดแล้วนะคะ ก็กิน ทำไม่ทันแล้วนะคะ ก็เลยแบบทำนิดนึงนะคะ ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างก่อนนะคะ อ่างไม่ใส่เนี่ยเอากัน รอแป๊บนึงไปเอานี่ก่อนนะเราตามไปได้ ตามมาก็ได้ ได้ค่ะ ตอนนี้คือแบบว่าไฟดับแล้วนะคะ ก็เลยแบบทำอะไรก็ หาอะไรไม่เจอเลยอ่ะ อ๋อกระมัง เห็นแล้วเห็นแล้วไปเลย นี่นะคะคือ วิธีล้างหอยหอยจุ๊บของเรานะคะ ก็จะทำประมาณนี้นะคะ เสียงจะดังหน่อยนะคะ
หรือเราก็เท่ามันหันนี่เนาะ
นะคะ
มันหันนี่พักอ่ะเอออยู่ที่อันก็เลยเออ
นี่นะคะคือเป็นผักอ่า ผักแพทนะคะ
อืม
อร่อยมากคือเราจะใส่แกงหอยนะคะ
อืม
ล้างเสร็จแล้วนะตอนนี้ คือน้องล้างหลายน้ำแล้วนะคะ <laughs> มีทั้งไฟทั้งอะไร <laughs> ตอนนี้ไฟไม่มานะคะก็เลยแบบ
มืดไผก็มาไผรับแล้วเหรอ
ต้องทำแบบนี้นะคะ มืดหมดเลย
ไผรับเจ้านะมือนี้นี่
ใช่ค่ะ ล้างหลายน้ำแล้วเด้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว มา ไปแล้ว ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ มาตำกระเทียมนะคะ กระเทียม กระเทียมกับพริกนะคะ ใส่พริกเผ็ดๆจะได้อร่อยนะคะ คือใส่เยอะมากนะคะ ตอนนี้ อ้าวสักครกหาย <laughs> มืดมากนะคะ ไฟก็ไม่มาด้วยนะคะ
ขึ้นไปทางเหนือเถอะเนาะ
อุ้ย เสียง เดี๋ยวเราก็ มา ทำกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ คือมีตะไคร้ด้วยนะคะ ตะไคร้เราก็มัดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่พร้อมๆกันเลยนะคะ วางไว้นี่ก่อนเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อ่า อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะ <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ใส่เกลือผงชูรสนะคะแล้วก็ถั่วเน่าลงไปนะคะถั่วเน่าอ่าทางเชียงตุงเนาะที่เป็นแผ่นนะคะแล้วก็ไปย่างแล้วก็มาตำๆแล้วก็เอาใส่ไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็มีตะไคร้นะคะเพราะว่ามันมืดนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลย นี่ตอนนี้เราก็จะเอามา <laughs> จะเอาหอยมา ใส่นะคะหอยที่เราล้างเสร็จเมื่อกี้นะคะตอนนี้มันเดือดแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไฟก็ไม่มานะคะวันนี้
ไฟดับค่ะ
เป็นแบบนี้ เป็นเป็นแบบนี้ทุกๆวันเลยค่ะ กลางคืนมักจะดับไฟดับนะคะ แต่ถ้ากลางวันกลางวันนี่ มาทั้งวันเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะน่าจะมาตอนกลางคืนเนาะกลางคืนเนี่ยเขาต้องการใช้ไฟแต่ว่ามันไม่มาเลยนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาใส่อะไรอีกก็มาดูกันนะคะ นี่ต่อไปผักอันนี้นะคะเห็นชัดมากค่ะนี้ ก็คือผัก อ่า ผักแพทนะคะเราจะใส่ผักเพดลงไปนะคะเพราะว่ามันเดือดแล้วนะคะ นี่ เหมือนสักฟังเลย
อืม
อืม
ยากอ่ะอีเก๋อมันซับๆกันเนาะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็
ไว้มา
จะมา
อีเก๋อมันซับไม่เอาก็ใส่เกลือข้าวคั่วเลย
ชิม อ๋อยุบแล้วนะคะเมื่อกี้ไม่ไม่ทันยุบตอนนี้ชิมดูก่อนนะคะถ้าว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างนะคะถ้ามันพอดีก็ใส่เลยนะคะ เออ ผงชูรสไม่มีอ่ะ ไม่ได้ใส่ตั้งเล่นบ้างเนี่ย ผงชูรส ไฟมาแล้วนะคะตอนนี้ ไปไปที่ปุ่นขึ้น อยู่ที่ปุ่น นี่เราก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะแล้วก็ ชิมดูอีกรอบหนึ่งก่อน ตอนนี้ไฟเพิ่งมานะคะเมื่อกี้หลับไปนานมากเลยนะคะ อืมกลิ่นมันหอมขึ้นแล้ว
แกงหอยจุ๊บนะคะ
หอยหอยอี
หอยอี
หอย เอ้ยไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกไงพี่
หอยจุ๊บอะไรกัน
หัว หอยจุก
อืม
จุ๊บจุ๊บ <laughs> ได้แล้ว อ่าเดี๋ยวเอาเอามือที่อีกอะไรหรอเพราะมันเป็นก้อนเนาะ
อืม
นี่ก็คือ อ่าอะไรนะ
ข้าวคู
ข้าวโคนะคะถ้าแบบนั่นมันเราจะใส่แบบเป็นก้อนเนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะเราต้องใส่แบบนี้นะคะมันจะได้ไม่เป็นก้อนอะไรประมาณนี้นะคะ นี่หน้าตาข้าวโคเขาก็ ที่เป็นประมาณนี้นะคะคือแบบเป็นข้าวนะคะ ข้าวสารอะไรเงี้ยเราเอามาคั่วแล้วก็ตำๆนะคะ แล้วก็เอาใส่ให้มันแบบนัวๆไปเลยนะคะ ใส่ทั้งนั้นค่ะ เดี๋ยวมันก็จะ
คนน่ะ
นั่นกำลัง คนไปไหนอ่ะอ๋อ <laughs> หาอะไรก็ไม่เจอเลยตอนนี้ คนก่อนกลมจะเป็นก้อนนะคะ มันแบบเมื่อกี้ มันตกอยู่ที่เดียวมันเกือบจะเป็นก้อนแล้วอะ ใส่ทั้งนั้น ยังแบบโปเตอร์ ใส่ให้หนุนหัวเลยนะคะ ทั้งได้เนาะ
ทางอินก็ได้
เดี๋ยวมันก็แบบปื้อขึ้นมามันจะเป็นมัน มันเป็นข้าวเดี๋ยวมันก็คือจะจะขึ้นมาอีกเนาะ เหมือนมาม่าเวลาที่มันแห้งก็จะน้อยนะคะ
ได้อะกัน ถ้าใส่ร้าย
เออพอดีแล้ว น้ำเมียนอะไรอะ
อืม
นี่ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมาใส่อะไรอีกก็มาดูกันนะคะตอนนี้ก็ขอคนอันนี้ก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเอากระเทียมที่เราตำเมื่อกี้นะคะแล้วก็พริกนะคะ เอามา เจียวเลย เจียวเพื่อให้มันหอมนะคะ ตอนนี้น้ำมันน้ำมันร้อนมาก นี่ หอมเลยค่ะตอนนี้ ทีนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะแล้วก็จะเอามาใส่ ใส่ในหม้อหอยเมื่อกี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน แล้วก็คน
เออเข้าไป
คนให้เข้านะคะ เพื่อความหอม นี่ก็หน้าตา
เหนียวไปแล้วนั่น
จะประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ข้าวมันน้อยกว่านี้หน่อยก็ได้
น้ำอุ่นมาใส่ข้างล่าง
แล้ว เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เออฮัลโหลทุกเมนู ฮะ
นี่
มันอยู่ไหนกันวะ
ไอ้เจ้าหยีก้ามันใจ
อ๋อมันที่เมาเงินมันเมาเลยจ้ะ
มันใจชัดเจนจ้า
อ่ะมันมาเหมือนมาเลยนะ อ๋อเขาต้องวางน้ำฮับเลยจ้ะ อ่าอันปีใจเนาะปีปีเนาะ อ๋อเออก็ยังผู้หัวเอาเราบ้างนั่นเนาะ
นี่
ก็เขาว่าที่เมาเงินนี่เออไป
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
นี่น้องนั้นมาอีกอะ
หอมมากเลยตอนนี้
อ๋อเดี๋ยว
ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
วันนี้เมาเงินเจ้าเขาอ้วนไว้ทำเมาเลยจ้ะไปไกลเลยจ้ะ
ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะ
ใคร ไปมาเรา
สวัสดีค่ะ
เออมันหาไหนอยู่ไหนมันกันนะ
<laughs>